สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เนาะ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ช่องนะคะของโค้ชป้อมมี่นะคะ ก็จะมีนะคะเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้เอาความรู้เอาเคล็ดลับเนาะในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะคะ ซึ่งถ้าใครได้เคล็ดลับตรงนี้ไปแล้วนะคะ บอกเลยว่านะคะ จะฟินแล้วแบบจะรู้สึกว่าออนไลน์มันง่าย เออนะคะ มันทำแบบง่ายเนี่ยมากๆนะคะ เพียงแค่นะคะเราเข้าใจนะคะ และเรามี เอ่อ เขาเรียกว่าความรู้นะคะ ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันนะคะ ที่หน้าช่องกันได้เลยนะคะ สำหรับเคล็ดลับนะคะ ในช่องของโค้ชป้อมมี่นะคะ ก็ใครหลายท่านนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ สามารถกดติดตามได้เลยเนาะ ก็จะไลฟ์สดนะคะ ทุกวันนะคะ เวลาประมาณสามทุ่มนะคะ เวลาประมาณสามทุ่มนะคะ หลังจาก เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ การ training นะคะ training ทีม training นิสิต นักศึกษานะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะคะ ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์แบบนี้แหละนะคะ ในทุกวันเลยนะคะ เวลาสามทุ่มนะคะ ก็นะคะ ปกติแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ครูแป๋วนะคะ ก็นะคะ วันนี้ไลฟ์สดนะคะ ส่งเสียงสดโดยตรงนะคะ จากเมืองนะคะ ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่นะคะ ในห้องของโค้ชป้อมมี่นะคะ ห้องที่จะเป็นสังคมนะคะ แห่งการแบ่งปันนะคะ แห่งการเรียนรู้นะคะ เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะคะ ซึ่งหลายคนนะคะ เพิ่งจะก้าวเข้าสู่นะคะ เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะคะ แต่ก็นะคะ ยังนะคะ ยังงง <laughs> เออ นะคะ ยังไม่เข้าใจตัวเองนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าใน ในช่องของโค้ชป้อมมี่นะคะ ก็จะคอยช่วยนะคะ คอยแนะนำเนาะ ทุกคนในการเริ่มต้นให้ถูกต้องนะคะ ถูกวิธี แล้วก็เป็นแบบมืออาชีพนะคะ เพราะสเต็ปนะคะ ในการเริ่มต้นทำออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะทำแพลตฟอร์มใดก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มสีดำนะคะ แพลตฟอร์มสีน้ำเงินนะคะ แพลตฟอร์มสีเขียว เออ แพลตฟอร์มสีแดงนะคะ หรือใน เอ่อ แพลตฟอร์มที่แบบเป็นช้อปปิ้งใดๆก็ตามนะคะ ทุกคนรู้นะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ สำหรับมือใหม่เนาะนะคะ ถ้ารู้ข้อมูลตรงนี้แล้วสามารถนำไป adapt นะคะ ไปปรับใช้นะคะ ได้กับทุกสินค้านะคะ แล้วก็ทุกบริการของทุกคนเลยนะคะ ธุรกิจเลยนะคะ ไม่ว่าจะ เอ่อ ธุรกิจเนาะ เกี่ยวกับ เป็นที่พัก เอ่อ โรงแรม หรือว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารใดๆก็ตามนะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาฟังเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันได้เลยนะคะ โอเค ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็นะคะฝากเคาะจอเคาะใจนะคะ เออ เคาะจอเคาะใจยังไงเอ่ย ป้อมมี่นะคะ ก็เคาะจอเคาะใจแบบนี้เลยนะคะ ก็เคาะที่หน้าจอเนาะ เออ หลายๆครั้งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับนะคะ ห้องของผู้จัดนะ ไม่ว่านะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ จะไปนะคะ ในช่องใดก็ตามนะคะ ในช่องใดก็ตามเนาะ ในเพื่อนๆนะคะ ของสังคมนะคะ ธุรกิจใน ในแอปนี้นะคะ ในช่องของ TikTok นะคะ ก็เข้าไปแล้วนะคะ เราก็นะคะ ตามธรรมเนียมนะคะ เราก็กดติดตามนะคะ เจ้าของช่องนะคะ เราสามารถกดติดตามได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องนะคะ เอ่อ ออกมานะคะ แบ่งปันเนื้อหาเคล็ดลับสำคัญมากๆนะคะ เรื่องของการทำออนไลน์เนาะ ใครนะคะที่ เอ่อ ลองไปดูนะคะ ในแต่ละช่องแล้วได้รับเคล็ดลับอะไรยังไงนะคะ ก็มีบอกเลยนะคะ ไม่ว่าตุงจะเรียนแบบว่า โอ้โห เยอะขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เอาไปลงมือทำนะคะ รับรองนะคะ ไม่เกิดผลลัพธ์แน่นอนเนาะ <laughs> นะคะ ไม่ว่าจะเรียนแบบว่า เอ่อ คลาสระดับหมื่นนะคะ ระดับแสนนะคะ หลักพัน หลักร้อย ใดๆก็ตามนะคะ ถ้าเราเรียนให้รู้แล้วนะคะ แล้วเราไม่ได้เอาไปลงมือทำนะคะ มันจะไม่เกิดทักษะนะคะ มันจะไม่เกิด เอ่อ การฝึกฝน เออ ถ้าเป็นการฝึกฝนมันจะเกิดเป็นประสบการณ์นะคะ เมื่อเรามีประสบการณ์แล้วนะคะ เราก็จะสามารถนะคะทำการตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คุณจะขายสินค้านะคะ เป็นสินค้า โอท็อป สินค้าเกี่ยวกับอาหาร สินค้าเกี่ยวกับ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะคะ ใดๆก็ตามนะคะ ถ้าเราเข้าใจนะคะ ตรงส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสามารถนำไปปรับนะคะ ไปเปลี่ยนใช้กันได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะ สามารถกดติดตามนะคะ ในช่องของโค้ชป้อมมี่ได้เลยนะคะ ช่องที่จะ ให้ข้อมูลเคล็ดลับเนาะในการ เอ่อ เริ่มต้นนะคะ ทำออนไลน์ให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็เป็นมืออาชีพนะคะ โอเค สำหรับใครที่เข้ามากดติดตามกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เอ่อ พร้อมแล้วก็นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดแรกๆเลยนะคะ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะก้าวเข้าสู่ เอ่อ หรือจะหยิบสินค้าหรือจะทำเกี่ยวกับบริการใดๆก็ตามนะคะ ทุกคนจะต้อง เอ่อ กำหนด กำหนดอะไรอ่อนนะคะ กำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายสำคัญยังไงคะ โค้ชป้อมมี่นะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะที่ เอ่อ ทุกคนควรจะมีไว้ในใจเลยนะ เออ ไม่ว่าคุณจะขาย เออ เปิดหน้าร้านขายลูกชิ้นทอดน้ำชงน้ำปั่นใดๆก็ตามนะคะ ถ้านะคะ ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆทุกคนไม่รู้กลุ่มเป้าหมาย ไม่รู้ว่าลูกค้าของเราคือใครนะคะ ทุกคนก็จะนำเสนอนะคะ สินค้าและบริการของทุกคนเนาะ ไปแบบ แตกต่างอะเออไปแบบไม่ตรงกลุ่มสื่อสารไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะซึ่งตรงเนี้ยสำคัญมากๆนะคะอืมใครเห็นว่าตรงนี้เป็นคีย์แพงนะเป็นคีย์แพงนะคะที่ป้อมมี่อยากให้มือใหม่ทุกคนนะคะแบบมาเริ่มต้นนะคะ เรียนให้รู้ก่อนนะว่าโอเค ป้อมมี่พี่อ่ะสมมตินะยกตัวอย่างนะป้อมมี่จะยกตัวอย่างสินค้านะคะให้ทุกคนเห็นภาพไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกาแฟก็ได้กาแฟดูแลสุขภาพนะคะสมมติว่าเราจะขายกาแฟนะคะที่เป็นกาแฟที่ดูแลสุขภาพ แล้วเราก็ต้องดูนะคะ ว่าสินค้าตัวนั้นมีประโยชน์อะไรนะคะกับลูกค้าบ้างนะคะและถ้าเรานะคะกำหนดได้ว่า กลุ่มลูกค้าของเรานะคะเป็นกลุ่มไหนอ่ะยกตัวอย่างถ้าสมมติว่านะคะสินค้าตัวนั้นนะคะหรืออ่ะกาแฟของเพื่อนๆนะคะที่จำหน่ายอยู่เนาะนะคะมีคุณสมบัตินะคะหรือมีประโยชน์ในการลดน้ำหนักเออลีนนะคะช่วยแบบเผาผลาญไขมันนะคะเร่งเบิร์นอะไรแบบนี้ก็ตามเนาะเอออะไรก็ตามที่มีคุณสมบัติเหล่านี้นะคะ ทุกคนก็สามารถนะกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะป้อมมี่ลองยกตัวอย่างทุกคนลองคิดตามไปด้วยนะว่าถ้านะคะเอ่อ ใครบ้างล่ะที่จะกินกาแฟนะคะที่ลดน้ำหนักเออนะคะกลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะควรจะเป็นใครเป็นสาวสาวๆไหมนะคะหรือว่าหนุ่มๆเออเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะกลุ่มคนอายุเท่าไหร่เออกลุ่มคนอายุเท่าไหร่อายุอืมประมาณสามสิบอัพไหมเขาพอที่จะแบบเริ่มต้นดูแลสุขภาพไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆคิดค่อยๆนึกนะคะระบุเพศเออระบุอายุอายุของลูกค้าเราอะลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราอะนะคะว่าควรจะเป็นอายุประมาณเท่าไหร่นะคะเพศอะไรเออพอเราค่อยๆไล่สโคปมาทีละเล็กทีละน้อยแล้วเราจะค่อยๆเห็นนะคะว่า ช่องของเรานะคะเออเราจะสร้างเพื่อใครนะคะช่องใน TikTok เนาะเนี่ยทุกคนเปิดมาแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องมีจุดมุ่งหมายช่องเออไหนใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ชื่อทักทายกันได้นะสวัสดีเพื่อนๆในห้องกันได้นะคะทักทายกันเข้ามาได้นะนะคะกดติดตามโค้ชป้อมมี่ได้เลยนะคะก็จะมาแบ่งปันแบบนี้นะคะให้ในทุกวันนะคะเวลาสามทุ่มเนาะ นะคะและที่สำคัญพอเรากำหนดนะคะว่านะคะลูกค้าเราเป็นกลุ่มที่นะคะจะต้องการดูแลสุขภาพต้องการผลิตภัณฑ์ที่ลดน้ำหนักเออแล้วเขาควรจะมีพฤติกรรมยังไง เออเขาเป็นสาวออฟฟิศไหม เขาเป็นพนักงานประจำหรือเปล่าเขาอาชีพราชการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรายิ่ง